เร็วเร็วเร็ว
ผู้เดียว ไปแนมอิ๋ว
ได้อยู่บ่ละฟิล์ม
ได้แน่เห็นแน่
ปาดพ่อแม่พี่น้องหันมาอีกทีคือเป็นจังซี่เนาะบัดนี้มาเบิ่งเอาเด้อ โอ้ คุ้มอยู่เอาจับ จับเด้
ลึกสำเร็จขุดเอาอยู่
คุ้มอยู่ตัวใหญ่ก่อนหมู่เลย
ไปขึ้นมาแล้ว
อ๋อได้ขึ้นมาเลยบ่
แมน
นี่จ้ะ ตัวนี้ อยู่ข้างใน นี่อุ้ยตัวใหญ่มาก ได้เพิ่มอีกแล้วจ้ะ สูคักตัวนี้ เพิ่นอยู่ในรูในปูสวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยจ้า
สวัสดีครับ
พบกับช่องของน้องอิ๋วด้วยจ้าพี่น้องจากคลิปนี้ก็พาพี่น้องมาหาขัวหอยขุดกระปูด้วยจ้าพี่น้องอยู่หลังบ้านนี่เองไปบัวไก่
แมน
มา ขุดทอดแล้วได้นี่พี่
โอ้ ขี้ดิน
เนี่ย
พอจะดี
มากับป้าตุ้ม
ก็ขี้ดินใส่
โอ้เมื่อกี้น้องอิ๋วขุดทอดเราได้เห็นกระดองเพิ่นเลย
อ้าว บ่
นี่ดินี่ดิ
นี่
อีกกระปูด้วยจ้าพี่น้อง คือจังใดเนาะบัดนี้
ของเฮามันคือลึกแค่นี้
เอาก้นอีกบ่หน่อยอยู่
ฮอดแล้วนี่เห็นโตเลยนี่เห็นบ่นี่
ก้นของมันวิดดอง
อ่ะเดี๋ยว
ก้นอีก
น้องอิ๋วกลอีกจักหน่อย
จับง่าย
นี่
กลอีกกระปู มาขัวหอยขุดปู ตั้งแต่มายังบ่ทันได้ลงทุ่งเลย ยากนำงานนะจ๊ะพี่น้องยังเตรียมงานอันนี้มาแต่เช้าเอา บ่ายๆจักหน่อยก็สิไปเตรียมงานซอยเมติกหลายๆนั่นนี่ นี่เห็นแต่อันนั้น
ในกล้าม
เป็นแต่ข้าม ตัวแรก ตัวบ่ใหญ่แสดงว่านี่ฮะ ให้น้องอิ๋ว
เบิ่งของเฮาขุดจนว่ายังบ่ฮอดอยู่
ป้าของประตูปูบักลึกเลย อึด
ถอดหมวกก็เด้อมันบ่ห่มละ
หัก กามกระลุกเด้ประตู
เด้
ใหญ่แน่
ตัวใหญ่ปานใด
เอาสูตรนี้ก็เด้อ
เป็นตะมันเนาะจ้ะ
เห็นผู้เฒ่าก็เจ้านั่ง
คุณพ่อพี่น้องเบิ้ง โอ้ยสบายค่ะ
ยังบ่เห็นปูอยู่ลึกคักตัวนี้
เบิ้งของน้องอิ๋วนี่ โตบ่ใหญ่ปานใด ปูในอันนี้เพิ่นคือสีมันเนาะประตูยามนี่
มันแหละยามนี้
เพิ่นว่าปูยามนี่มันว่าซั่นค่ะ ตัวเลขแหกมานจ้า
จีกับมานำนะครับ
หลังบ้านนี่เนาะ มีอีกเนี่ย
ยกถึงอยู่บ่ล่ะพี่น้อง
ตัวมีสองตัวเพื่อฟุกคุดกบสิค่ะคือยาระดาน่ะ
กบโดดออกมาเนาะ
คุณน่ะคุณน่ะกองก้นแล้วคุณน่ะ
ปาด
ยังบ่ฮอดอยู่ ยังลึกอึ้งตึ้งไปเลย
ตัวไหนลึกกระเซาเด้อ เอาอันง่ายๆเด้อ นี่มีหอย
อ๋อตัวบักไงเนาะ
โอ้ยเฟื่อมบ่ได้ เอามาอย่างจีจี้
ฮะ
จีจี้ตกใจกระสอบ มาตั้งนานแล้ว
โอ้
ตกใจกระสอบบ่
ตกใจกระสอบสีแดงสีอันนี้
<laughs>
ไปเบิ่งดูล่ะ
แม่นบ่
หรือเสื้อบ่
ไปเบิ่งดูใกล้ๆดูมันคือตัวหยัง
ไปได้ไหมไปเบิ่งดูอีหยัง
ฮะ เป็นย่านทำได้
ยันบ่ได้กินดอกตัวนี้เบิ่ง
โอ้ พูดถึงไง มีอยู่บ่นำแบบนี้หอย ต้องไปอยู่เพิ่นสิอยู่นำเจนาเพิ่นสิบ่ค่อยอยู่แบบนี้ กับ
พอแล้วบ่ขุดต่อแล้ว
<laughs> ไปเบิ่งฮูใหม่ นี่จ้ะของป้าตุ๋มขุดได้แล้วฮอดแล้วนี่เด้
อ๋อ
ตกวันนี้ฮะ ของน้องอิ๋วยังขุดยังไม่ได้เลยจ้ะหูที่สอง อึดอึด อึดอึด
เด
เอ้้อุ้ยตัวใหญ่อยู่นะนี่ของป้าตุ๋มนี่
แล้ว
นี่จ้ะ ก็จะได้แต่ละโต
แมน
ที่รักคือดูสิ
<laughs> ทุลักทุเลอยู่ ปานหันแล้วว่าหูบ่ลึกคุณวะ
<laughs>
<laughs> ลึก
ขุดอีหลีเลยกินเนาะ
ลึกเติมนึงอยู่
ตักที่ตรง
เกิดทอดถอดเกิดถอดอีหยังบ่ได้พี่น้อง ได้3 โตเลยเด้อจ้ะ
เกิดจะหอบเนี่ยจะหอบ
ได้ทั้งหอยได้ทั้งปู
ทั้งหอย
นึกบอกว่าคะแนนคนแบบตรงๆไปอันนี้เลย
แม่น
คนตัก
หูเพิ่นมากแบบลงดิ่งลงแบบนี้เพิ่นพูดยากนะจ๊ะ นี่จ้ะพี่น้อง
ได้แล้ว
ได้อีกแล้วของพี่ฟิล์ม
นี่
นี่เห็นหลังกระดองเลย
หูตื่นเด้นี่ <laughs>
โอ้พี่ฟิล์มก็ได้หูหมานแท้ หูตื้น
แล้ว นี่ขึ้นเด้อขึ้นมาเบิ้ง
เด
เย้้ กามครบนะ <laughs>
กำครบตัวนี้บ่หักนี่จ้ะ ได้เพิ่มอีกแล
นี้
ว่นี่
ไพ่บันนี้หาหูต่อไปครับ
ผู้ของน้องอิ๋วผู้น้องอิ๋วก็คุดฮอดแล้วคือกันเด้ไป
บ่ ไปไปไป
ฮอดคือกันเด้ เริ่มหู้แล้ว
<laughs>
นี่ ขึ้นอยู่ข้างๆลูกขนาดของน้องอิ๋วหมด
นี่
ควบไปเลย
อุ้ย
ดูลึกหลาย
เย
เด้
้
อู้ตัวใหญ่ของน้องอิ๋ว ตัวพอๆกันหมดนี่เนาะนี่น้องอิ๋วนั่นเพิ่นหน่อยนึงนี่เห็นบ่ เด้แหว่งไปเลย
นี่
นั่นแหละ
เอาใส่ถัง
ได้กี่ตัวแล้ว
โต
โอ้ได้หา6 ตัวแล้วป้าตุ้ม นี่จ้ะ
ตืมหอยเนาะ
พอปนแล้วพอปนแล้วไป
ลึกแล้วก็ยังก็ดีอยู่ด้วย
ดิ ดินแข็งคัก เห็นเจ้ากระปูมันก็แควกคือกันเด้
โอ้เป็นโตเลย
เอาก็เป็นตัวตัว
กำลังไต่ขึ้นมา
ไต่ขึ้นมาแล้ว
อ๋อไต่ขึ้นมาเลยบ่
แมน
ไต่ขึ้นมาเลยก็แบบว่า
ไต่ขึ้นมาเลย
เป็นโตเลยบ่ใช่
เนี่ย
โอ
ตัว้เมีย
อ้าว
เอาทางอยู่ไสล่ะบัดนี้
เอา อย่ากัดอย่ากัด
ฮอดแล้วจ้าพี่น้องของน้องอิ๋ว ถึกซับหน่อยนึงพ่อแม่พี่น้อง นี่แหละจ้ะ ผู้นั้น คุดสบายใจเลยเนาะ นั่งสบายสบายพ่อพี่น้อง
เลือกท่าที่สบายสบายที่สุดเนาะ
หาหมองห่มๆพร้อมเด้
อืม
ใหญ่
พี่ได้ โอ้ยมันก็ใหญ่โพดกินบ่อิ่มแล้วแบบนี้นะพี่ฟิล์ม <laughs> น่ะ ใหญ่โพดนี่กินอิ่มโพดเลยนี่โอ้ย
ตัว สี่แล้วตัวซ้ำนี่แหละอย่างกับตำบักหุ่งเนาะ เอา
ขุดตั้งนานบ่
แมน
จักกะมันมีตัวใหญ่
จักก็บ่ฮู้เนาะ
ลองขุดลองจกเปิก
ไปลองขุดมึงก่อน
คือน้อยแท้ขุดหูบักใหญ่บ่จ๊ะ
<laughs> ขุดหูใหญ่อยู่เด้ว่าหั่น
<laughs> ซับหน่อยนึงอีกแล้ว
บ่แม่นซับดอกเฮาเวลาเฮางัดหั่นน่ะ
แม่นเพิ่นอันนั้นแควกเลยนะเขา
อืม
เอาสุดท้ายเด้อ
เดี๋ยวเฮากะอันนี้แล้วไงเดี๋ยวเฮากะ เอาไปเอ็ดกินเลยบ่เป็นหยังนะจ๊ะ ไปแน่นอนหนทาง มาพี่น้องตื่นตื่นหูนี่หอดเลย เรือซ้ำไม้เฮา ประมาณนี้ นี่จ้ะ ตัวนี้ อยู่ข้างใน เห็นชัดเจนเลย จกเอา ออกมา นี่อุ้ยตัวใหญ่มาก ได้เพิ่มอีกแล้วจ้ะ สูคักตัวนี้ เพิ่นอยู่ในรูในโพรง ได้แล้ว ปาดพ่อแม่พี่น้องหันมาอีกทีคือเป็นจังซี่เนาะบัดนี้มาเบิ่งเอาเด้อ <laughs> เอ็ดอีหยังละบัดนี้
ขุดปู
เกิดฮอนนอนคุดนะจ๊ะพี่น้อง นอนจกเลย
เมื่อย
ฮอดหรือยัง
แล้ว
เอาจกขึ้นมาค่ะสิลึกปานนี้ ทุ่งนาเฮาเนาะเอ็ดจังใดก็ได้ เน่เน่ไต่ขึ้นมาแล้วพี่พิม
ตัวใหญ่มาก
โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่เร็ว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  นี่ โอ้ คุ้มอยู่เอาจับ จับกระดองเพื่อนจับเขาหากันนั่นแหละ เด้ <laughs> คุ้มอยู่ตัวใหญ่ก่อนหมู่เลย
ลึกสำได้ขุดเอาอยู่
เอา ไปเอาไปใส่ถัง
ใช้ละถัง
พูด น้ำปลาตุ่มคุณ
ไปบัดนี้
คุ้มอยู่ตัว
แม่น
<laughs> นี
โซก่อนโซก่อน
่ นึกว่าคุดตั้งนานตั้งเลิกสิบ่ได้โตสันดอกว่า กะคุ้มอยู่ได้ล่ะเนาะ ม่วนกุ๊บ พ่อกับแม่บ่อยู่ด้วยจ้ะพี่น้องไปทำธุระอยู่อำเภอ
จนว่าขาสิชี้ฟ้าตัวเดียว
เริ่มทยอยซื้อของเข้างานแล้ว น้องอยู่กันรออยู่บ้านก็เลยพากันมากดปูเอาไว้ไปเอ็ดแจ่วยามเที่ยง ได้ยังป้าตุ้ม
เวลา
สบายดีค่ะอันนี้ก็ได้ สีแม่งสบายตัวป้าตุ้ม <laughs> นอนเลย
โอ้
ใกล้จะฮอดละใกล้จะฮอดละ
ไหนจักโตแล้วไม่ไงบ่
ได้หลายตัวแล้วได้ล่ะ
<laughs> พอแจวอยู่ได้ล่ะบ่ ใกล้แล้วใกล้แล้ว เอา หมดแล้วจ้ะ
เห็นบ่
นี่ อุ้ยตัวใหญ่ ตัวใหญ่เด้อนี่จ้ะ มันคักขนาดเลยนี่
มีอีกอยู่บ่แถวนี้
รุดมือรุดมือ
ทางหูเพิ่น
แม่นบ่ แม่นโพดบ่
โอ้ยหิวกบ
ว้ายเจ็บ
ทันบ่
กบน้อย หันแน่หันแน่
ไปแล้ว
อุ้ยมันมุดเข่ากองฟางแล้วล่ะ
เมฆจักบ่
แม่น
แถวนี้แหละอยู่แถวนี้แหละ
ทีมคุบอยู่เดียวข้างไหนผู้เดียวผู้เดียว
เร็วเร็วเร็ว
ไปแนมอิ๋ว
ได้อยู่บ่ละฟิล์ม
ได้แน่เห็นแน่ ไปอีกแล้วบ่
มันไปบึดเดียวนะ ได้เน่ ได้เลย
ได้
ว้า
เฮียดนึกว่ากบ
เจ็ดอีโม่
ให้เจ๊เบิ่งด้วยล่ะคืออยากฮู้แท้ เอาตัวอีหยังเขียดอีโม่
อีโม่
ไปเอาไป
นึกว่ากบ
นึกว่ากบน้อยสิดอก
โดดดอง
เขียดอีโม่ขาลาย พอได้คุบ โตใหญ่เนาะเขียดบ้านเฮากัน เขียดอีโม่ให้เนาะมันก็โตใหญ่อะจ้ะ ฮอดแล้วบ่
แล้ว
จกจก
ครับ
ถนัดอยู่ดอกงานจกค่ะเนาะ ถนัดอยู่บ่งานจก
ว่างานต่ำเลยเด้
เอาบ่เอาก็จก
มันนี่งานจกเด้มัน
จกแล้วก็ตำแล้ว <laughs> จกเอาไปตำอยู่แล้วนี่จกกระปูเอาไปตำป่นอยู่แล้วนี่
เห็นแล้ว
ที่ใดบ่เห็นจกสักเทื่อ โอ้ก็พอได้ขุดอยู่ดอกจ้ะ สิว่าตื้นกะ
บ่ตื้น
บ่ตื้นสิว่าลึกกะบ่ปานบ่ลึกขนาดนั้น พอได้ขุด เดี๋ยว เละตุ่มเป๊ะเบิด
แม่น
ซับ ซับหน่อยนึง จกหั่นแหละเอ้า ซับหน่อยนึง ตอนมันงัดขึ้นนะประตู แล้วเพิ่นสีไอ้นั่นเนาะนั่นติดอยู่น้ำดินนึบเลย
อยู่
ฮอดแล้วจ้ะ
นี่
โอ้ยขุดตำบักเคิงบ่ประตุมโตบ่ใหญ่ปานใด
นี่เอง
ผสมกับคุดเลย ปูลึก ปูติดเดียว
ฮอดแล้วจ้ะ อ้าวจกแบบนี้ อึบ เด้ป้าดตัวนี้เพื่อนพี่น้องมันขนาด
มัน
เบิ่งดูนี่มันออกมาเลยเบิ่งดูนี่เป็นถึกซับเลยเห็นบ่ มันคักไป ได้จักโตแล้วบัดนี้ นั่งเศร้าเมื่อยเลยดิ
เอ๊ะนิดนึง
ป้าเขาก็ได้หลายเลยเด้จ้ะนี่เบิ่งดู ทั้งหอยทั้งกระปู โตบ่ต้องมึงมันเนี่ยออกมา
มันปูดออกดิ
โต
หอยเอากอด นี่จากตัวปูเฮานี่
มานับกัน
พอได้อันแก้วอยู่บนนี้
พอได้แจ่วอยู่เด้แต่ว่า10กว่าโตฮอดบ่อันน้องอีว่า10โต
กลัวค่ะ
กว่าเนาะ
เออเยอะอยู่ได้ แต่มันหักตัวบ่ค่อยใหญ่ปานใด
นับบัดนี้ โตเริ่มนับ
จักตัวก่อนนี่
ป้าติดกันเป็นยวงเลย4 ตัว
4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19ตัว
เอาอีกตัวนึงแม่
<laughs>
19 ตัวได้จากไหนเอาสัก20 ตัว
20 ตัวว่ะตัวเดียวเนาะ
แม่ได้19 ตัวขาดตัวนึงครบ 20
เดียว ตัวเดียว
มันสิบ่เต็มเอาแม่ อีกตัวนึงแม่
เอาหอยใช้ไว้เลย ไม่กลัว
ได้หลายนะจ๊ะนี่บ่คิดว่าสิได้ฮอด10กว่าตัวปานนี้ได้แจ่วใหญ่นึงพุ่นได้นี่
ดูใหญ่มากเลย
มันเลยยามนี่ ว่าแล้วก็ยาก มาลุ้นนำกันจ้ะตัวที่20เฮาสิได้อยู่บ่น้อ ให้พี่ฟิล์มเป็นพระเอกปิดจ็อบเลยเอ้า พี่ฟิล์มบอกว่าฮอดแล้วเย้เฮาได้ครบ20โตแล้ว <laughs> ปิดจ็อบสำเร็จเอ้า จบบัดนี้ แม่นแท้บ่
แม่น
เด้ค่ะพี่น้อง โตค่ะบ่ค่อยใหญ่ปานใดอะ เดี๋ยวไต่ขึ้นมาเองแล้วค่ะ
ปิดจับ
ได้ละ20ตัวไปบัดนี้ ปิดจ็อบ อุ้ย อุ้ยมันไผ่คุดได้เหรอบ่เอาปู
ว้าย
<laughs> ปะตุม อันหูแรกของปะตุม แม่นปะตุมมาเบิ้ง
ได้อยู่บ่
<laughs> ปลาตัวบักไง
หูแรกของปะตุมเลยปะตุมบอกว่าโอ๊ยเอาบ่ฮอดละมันลึกเพิ่นละทิ่มหู
เด
ปูมันละขึ้นมาเบิ้ง
้
อ๋อ
ปูขึ้นมาแล้ว
มันไต่ขึ้นมา
แม่นนั่นนี่
แม่น
โอ้ยขุดแหละบ่เอาปูเอ้าจบเอาพี่ฟิล์ม <laughs> ได้21เลยจริงๆได้20พอแห้งเลยได้เมื่อกี้นี่บ่น่าขุดต่อ
21ซ้ำ มาส่องหูนี่แหละก็แล้ว
เอาเป็นหยังขาดอันเกินดีกว่าขาดเอา
เพิ่นไต่ขึ้นมาถึงใจเป็นเฮาขุดขึ้นแล้วเพิ่น
ที่จริงอะสิฮอดเลยแหละจ้ะ
เขาเอาดินไปถมมันปากงูเพิ่นหายใจบอก ก็เลยขึ้นมา
มันเด
ตัวใหญ่กว่าตัวบางหันเนาะ
โตบักใหญ่เลย
<laughs> เอามีแถม <laughs> ตัวนี้
มีแถมนี่จ้ะ ไปบัดนี้
ยางเบิ่งหูได้บัดนี้น้องอิ๋ว
ได้ ฮะ
ยางเบิ่งหูเล็กๆได้บัดที่ขุดไว้นะ
บ่มี
เพื่อมันไต่ขึ้นมา
นี่
แต่ว่า ได้พออยากพอกินละจ้ะพี่น้องนี่ทั้งปูทั้งหอยได้เมนูยามเที่ยงแล้ว สิพากันไปอันล่าง เอาไว้จะตำแจ่วจ้ะพี่น้องได้เมนูยามเที่ยงแล้วเนาะ
ครับ
เมนูอันนี้กระปูนานี้คือสิมันเพื่อได้ล่ะ เราอ้างความพี่น้องก่อนเพื่อนเผื่อเพื่อนอยากนำหนนะ
<laughs> มันอีหลีเด้บางหันขุดกระถือเพิ่นเนาะ
แมนถึกมันออกมาเลยบอกรสชาติเพื่อนก็สิมันหอมหอมพี่ฟิล์มเหมือนกันกับหอยเขาไงหน้านี้ค่ะสิแซ่บคักสิหวานกรอบอะจ้ะอะไรหน้านี้อีหยังก็แซ่บพ่อพี่น้องอ่ะลาพี่น้องก่อนก็แล้วกันนะจ๊ะได้พออยากพอกินแล้วเนาะ
มัน ครับ
คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วกับพี่ฟิล์มแล้วก็ครอบครัวในการทำคลิปต่อไปในเด้อจ้ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ